รักดอกจึงหยอกเล่น
ว้าวว้าวว้าวไม่ต้องงงกันไปนะครับ วันนี้รักดอกจึงหยอกเล่น ผมจะมารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปตะลุยเบื้องหลังนักกีฬามือตบ ที่โพสโพสโพสแล้วก็โพสอย่างสาวๆสตรีเหล็ก 2014 งานนี้มาเต็ม จัดเต็มและ 11 รอดอกกันแบบเต็มเต็ม
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เล่นเป็นตุ๊ดได้เล่นเป็นกระเทยหรือเล่นเป็นตุ๊ดแล้วก็ต้องเป็นหนังที่แบบเล่นแล้วโลกต้องจำครับนะฮะคนต้องจำผมได้
โอ้ my god แบบ soft ๆเบาๆก็มีพระเอกในดวงใจก็มา
ตอนที่ตัวเองเห็นตัวเองแต่งหญิงในกระจกเห็นแล้วเป็นไง
ก็ตกใจแล้วก็แบบว่า มันแบบ สวยเลยเนี่ยสวยสวยสวยเลยเนี่ย
แหม่แหม่แหม่แบบนี้ไม่ได้ born to be มาตั้งแต่เกิดอันเนอะผิดกับหนุ่มคนนี้ ดูยังไงยังไงก็ inner มาเต็มเต็มจนสาวต้นหอมของเรามีหน่อยว่าไหมจ๊ะ
ชะนีจับนม ชะนีจับนม นี่อยากคุยกับชะนีอ่ะ
มันจะเป็นแบบ inner ยังไงมาเต็มไหมคะว่าใส่ชุดนี้ใส่ผมบ๊อบใส่อะไร
ก็ อาจจะมีบ้างครับมี inner มีการจิกตาให้ผู้ชายแล้วผมก็ไม่ค่อยยุ่งกับชะนีเท่าไหร่
ติด character นี้กลับบ้านไปยังไงไหม
ไม่ติดไม่ติดครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนที่บ้านให้แก้แน่นอนครับ เอาตรงๆเลยนะ ทั้งคู่ ทั้งคู่ คือก็ไม่ค่อยมีอะครับไม่ค่อยมี
กล้องวิดีโอด้วย
สงสัยหนุ่มแท็กของเราคงจะถูกอกถูกใจกับ character นี้แล้ว เพราะไม่ว่านักข่าวจะขออะไร หนุ่มแท็กก็จัดให้หมด
ติดเข้าไปกัดให้ปากแตกไป
ว่าเวลาหมดหมดเวลาลงซะแล้วแต่ข่าวหน้าเราจะไปป่วนที่ไหนห้ามพลาด แต่ต้องไม่โกรธ เพราะรักดอกจึงหยอกเล่น